โอเคผมเมื่อกี้คลิป01นะมา02ต่อมาเริ่มกันเลย BT12 ก็เริ่มเปิดมาผมแบบไม่ซื้อแบบสุ่มนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบสุ่มเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าบางทีสุ่มมาก็บางทีการ์ดมันก็เกินนะผมก็ไม่อยากให้มันเป็นอะไร deck แล้วก็อันเนี้ยสุ่มของการ์ดของเก่าเยอะมาก ผมก็ไม่อยากเก็บเอาไว้เยอะ มา โกพาลินเอเซลตัวนี้บอกเลยเก่งมากตัวเพติน่าเอเซล skill มา counter blast หนึ่งเปลี่ยนกันได้เช็คก็เปิดสองแล้ว การเปิดสองคุณรู้ไหมว่าทำยังไง คือคุณเปิดไว้ เปิดตรงเนี้ย เปิดมือขึ้นมือ อ่ะคุณเลือกหนึ่งใบอ่ะไว้ trigger zone ซึ่งเราเจอคีก็เอาคีวางไว้ ถ้าตัวอื่นเป็นธรรมดา normal ธรรมดาก็เอาลง rear เนี่ยผม skill เก่ง ซึคุยามิตัวนี้ของดีเลย แล้วก็ตัว อันนี้จะบีจำเพนซึคุยามิบอกเลยหลังขาวมาก ข้างหลังคือพระจันทร์จริงๆของแบบแสงพระจันทร์เลยนะทำมาดีนะรู้สึกมาสวยอยู่นะ แล้วก็เป็นตัว การ์ดเสิร์ฟของโอราเคิลต่างๆเพดีจันเพดีจันเซียวเพดีจันครึ่งมาหมดไปซิสเตอร์ก็เกิดกลับมาแล้วโกพาดินนี่ตัวนี้ตัวเล่น เฮ้ยไอบ้าก็กลับมาเว้ย ตัวนี้ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็เก่งของโกจะของมันจะเร็วๆหน่อยผมเพราะว่าของไม่ค่อยมีอะไร ผมตอน skill ไม่ค่อยได้ด้วยของโอราเคิล โกพาราดินเนาะอันนี้โอราเคิลโกพาราดินมีแค่นี้กับ trigger จำได้ โอราเคิลโอราเคิล trigger ครบเลยมีคีย์มากมายเป็นซิสเตอร์ แล้วก็มีคีของรอยอนของรอยอนอะไรของโก สองแบบเป็นต่างแบบด้วย แล้วก็มีของรูปบัตรธรรมะ มีจามิลคองโก skill ดีมาก เมื่อลงมามือคู่แข่งเหลือหก แล้วก็มือคู่แข่งต้องมีมือหกใบเท่านั้น แล้วก็ถ้า มีเกียรติสามใน soul มือคู่แข่งต้องเป็นสี่ใบเท่านั้น ในตอน ride phase กับ end phase ครับผม เมื่อลงสนามหรือจบ turn ก็โอเคนะเอาไว้แก้ทางคู่แข่งมือเยอะนี่ ตัวนี้ก็ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่น นี่คือตัวเล่นของสายคองโกเหมือนกัน นี่ตัวเล่นเลย คือคุณต้องใส่ให้ผม แล้วก็ตัวนี้ตัวช่วยหงาย dam นี่ก็นี่ แล้วก็เป็น gift มาสามใบ หมดแล้วผม ก็ฝากกดใจ subscribe กดแชร์ด้วยผม คลิปหน้าก็จะเป็น deck profile น่าจะเป็นรอยอนก่อนนะ เพราะว่าของพวกนี้ตอนนี้ผมจัด deck น่าจะมีแค่นารุกับโก ส่วนโอราเคิลกับลูกบาศก์ธรรมะคงต้องรอหน่อยครับผม ก็หมดแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีผม บ๊ายบาย